User was moved out of your channel.
มันตีพีดีอยู่เพื่อน มี
User joined your channel.
ไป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  ไหลไป
ตายหนึ่ง
บนบ้านมีเหรอ
ใช่พี่ พีดีตายอีกหนึ่งละ
ตายหนึ่ง
User was moved to your
ตายยัง บนบ้านตายหมดยัง
User was moved out of your channel.
แล้วชุดเต็มขึ้นไปบนป่าสองตัวแต่หน้าต่างเข้าตัวหนึ่ง น็อตไปเถอะ
พี่ว่ามาดักมุมนี้นะ
ไปไหนน้องยังไงพี่ไปไหน
ไปเถอะ
ที่มาร์กอะ
ดันหนีเลย
ในข้างในนี้
เราตั้งมาแล้วแค่ลงอย่างเดียวเหรอ
ใช่
สองชั้นพี่น็อตเราเล่นสองชั้นเลยพี่
ดูดิ ร้านโล่งเต็มเลย
สองชั้นเหรอ
ไม่ร้านโล่ง
เข้ามาเก็ตแม่งเลย
ไอ้ตรงเนี้ยมีนะต่อตั้งเนี่ยตัวหนึ่ง
เข้ามาเก็ตไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แค่ลงแคนซุดลง
ไปไปเข้า อันนี้สกาวน่ะ
มันกล้าตีนะ
พี่ขอย้ายนะ
แต่จะชวนเต้นกับมันอะ ขอบคุณ10 ดาวครับพรุ่งนี้เข้าไปเล่นด้วยโอเคครับ
เฮ้ยมันดันมาชิดแล้วนะ
ไอ้ บ้านนี่มี
ดันมา โอ้
น็อตเข้ามาน็อตมาเล่นกับพี่ สองคนนะเรา ให้มันดันมา คนอื่นดิดไปเลยมันไม่ทันแล้ว
ประมาณ20ตัว
ทำไงได้นะ
นอนดิแกล้งแต่ไม่ดิแกล้งแต่ไม่ดิ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าไปแล้วฝั่งขวาเข้าไปแล้ว
ตายหนึ่ง ไปน็อตล็อกไว้ ตายหนึ่งน็อต
พี่น็อต มันไม่กล้าเข้าแล้วพี่
ตั้งเก็บก่อนนะพี่ตั้งโลนะพี่
ถอยถอยถอยเลยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว อันนี้อยู่ขวา ผมดูให้ไอ้เหี้ยมันยังไม่ให้ผมออก
ยังไม่ให้ออกเฉย
ไปหาลงมาแล้วก็ไปหาแอบกัน น็อตเจ็บมากน็อตตาย ฮันนี่แตกน็อตไปเอา เฮ้ยน็อตมีตัวดักเปล่าตั้งโล่ด้วยเก็บแค่นี้แล้วก็มาเลยไอ้น็อตมึงนอนเลยเหรอ เก็บฮันนี่แล้วถอยพอเอามาเล่น โอ้โหโอ้โห ถอยมาน็อตเออ เฮ้ยแค่เราไปแอบไว้ก่อนไปแอบไว้ก่อน
เหี้ยกูไม่ได้เกาะกูอยากได้เกาะพี่
หมวกก็ไม่มีเหรอ
ไปพี่ มาดิมาดิกูได้ฮันนี่เพื่อนมึงแล้วมาดิ
เล่นลงยังพี่หรือว่ารอ
ครับ
เดิม
อ่าฮะ
ว่าพี่ลงยังหรือว่ารอ
อย่าเพิ่งลงน้อง
พี่พายอยากได้เกาะอยากได้ของตัวพี่พายเลยพี่
เก็บให้ไม่ทันแล้วน้อง
เอาละ ตายอีก
พีดีอย่างเยอะ
เอาดิสองคนนะ เดี๋ยวพี่ไปหาจังหวะเก็บให้น้อง
ตั้งโล
Disconnected from your channel.
ลงเติม
เอาเกาะผ้าไปก่อนได้ไหมน็อตมันปาระเบิดนะ ตายอีกหนึ่งน็อต
โอ้ยเหี้ยระเบิด
น็อตมียาปะนะ
ผมจะตายเลยพี่ประเด็นนะ เอามาละ
ตายอีกหนึ่งน็อต
มีโล่เลย ตายพี่
อะไรยังไง
ตายพี่
โอ้โหไม่ไหวว่ะน็อตพี่กดเต็มที่แล้ว
ตายพี่โอ้โห
<laughs> ไอ้น็อตดูของดิน้อง <laughs>